ลุงบุญมีระลึกชาติเป็นหนังที่ถูกเผยแพร่ในช่วงปี 2010 นะครับ และก็สร้างความฮือฮามากเลยในช่วงนั้น เพราะว่าเป็นหนังเอเชียเรื่องแรกที่ได้รางวัลปาล์มตั้งแต่ปี 1997 ถ้าคุณไม่รู้จักรางวัลปาล์มนะครับ ก็เข้าใจว่ามันเหมือนกับรางวัลออสการ์นั่นแหละ เป็นรางวัลที่ให้กับการประกวดหนัง ลุงบุญมีเนี่ยเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมรู้จักเลยที่เป็นหนังรางวัลที่ได้มาจากต่างชาติ มันเป็นแค่เรื่องแรกที่ผมรู้จักนะ ไม่ได้แปลว่ามันเป็นเรื่องแรกของไทย ผมไม่รู้นะว่ามีเรื่องอื่นไหมที่ได้รางวัลมาก่อนนี้ รวมทั้งสื่อรีวิวหนังอย่าง IMDb หรือ Rotten Tomato ที่ฝั่งนักวิจารณ์ก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหนี่มัน masterpiece มากเลยเรื่องนี้ดีนะ และหลายครั้งที่ผมดูหนังอะผมมักจะชอบอะไรคล้ายๆกับนักวิจารณ์ผมเลยเชื่อว่ามันน่าจะทำให้ผมสนุกได้ และชื่อเรื่องมันน่าสนใจมาก ผมไม่รู้นะว่าคนคิดยังไง ชื่อแม่งกระแทกมาเลย ลุงชื่อบุญมีระลึกชาติได้ ถ้าไม่ติดว่าเป็นภาพยนตร์กูนึกว่าหัวข้อข่าว ชื่อมันจะออกคล้ายๆกับหนังสือศาสนาหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่รู้ธีมมัน เปิดเข้าไปดู โอ้โห มันคือหนังเรื่องแรกเลยของผมนะ ที่ผมรู้สึกว่านี่สินะที่เขาเรียกว่าหนังอาร์ต อธิบายให้ตรงกันก่อนคำว่าหนังอาร์ตหรือหนังศิลปะของผมเนี่ยมันเป็นประเภทหนังที่แบบดูยากมาก เราดูเข้าใจอะไรมันยากมาก มันจะแบบโอ้โหศิลปะนัยยะไม่อธิบาย ไม่มีเหตุผล ผมเลยหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด ผมดูเรื่องนี้โดยที่ไม่มีความรู้ว่ามันเป็นหนังอาร์ต ผมจะสรุปหนังและก็จะพูดถึงความรู้สึกในตอนนั้นๆ ให้ฟัง ซึ่งมันจะเป็นการพูดเนื้อหาทั้งหมดของภาพยนตร์เลยนะ โอเค หนังจะเริ่มมาด้วยมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งและควายตัวหนึ่งผูกติดไว้กับต้นไม้บริเวณแถวๆนา ควายเหนียวมาได้เชือกหลุดเดินเข้าไปในป่า แล้วก็มีคนไปตามควายกลับมา หลังจากนั้นกล้องก็ทำให้เราเห็นว่าตอนที่ควายยืนอยู่กลางป่าเนี่ยมีอะไรบางอย่างตาแดงๆอ่ะมองมาทางควายลักษณะคล้ายๆกับลิงยักษ์ตาอักเสบ เสร็จปุ๊บหนังตัดไปที่รถคันหนึ่งที่กำลังเดินทางไปที่หนึ่งก็ค่อยๆตัดทีละคนถ่ายให้ดูคนภายในตัวรถว่ามีประมาณ 2-3 คน ในนี้ไม่มีบทพูดอะไรมีแค่เสียงรถกับลม ผมอยากจะหยุดไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็อยากจะถามว่าคุณลองเดาได้ไหมว่าตอนนี้ภาพยนตร์ผ่านไปกี่นาทีแล้วบางคนอาจจะบอกว่าอ่ะ2นาทีหรือเปล่าอ่ะ3นาทีหรือเปล่ามันเพิ่งเปิดเรื่องเองดูไม่ค่อยมีรายละเอียดเยอะด้วยคุณผู้ชมครับทั้งหมดที่ดำเนินเรื่องไปคือ8นาทีฮะหนังเรื่องนี้มีความยาวทั้งหมด1ชั่วโมง53นาทีที่อื่นอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่านี่ไม่มีเครดิตตอนเริ่มและมีเครดิตช่วงท้ายเพียงแค่6นาทีเท่านั้นบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ดูน้อยไปเพราะว่าผมสรุปด้วยทั้งหมดนี้คือเกิดขึ้นเพียงแค่2ซีนของภาพยนตร์การตัดสลับกล้องประมาณ 8-12 ทีทั้งหมดเนี่ยคือกินไปแล้ว8นาทีมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นเพราะว่าหนังเรื่องนี้แม่งชอบแช่ซีนมาก แบบหนังปกติเนี่ย เวลามันมีสถานที่เดียวเนี่ย มันก็จะอัดตัดกล้องไปมาหรือใส่รายละเอียดอะไรที่จำเป็น เป็นซีนคุยเนี่ยอาจจะ5-10นาที ซีนไม่พูดเนี่ยอย่างมาก 2-5 ถ้าไม่รวมพวกหนังที่ต้องใช้ความเงียบอย่าง Don't Breathe กับ Quiet Place อะไรอย่างนั้น แต่ไอ้หนังเรื่องนี้แต่ละซีนแม่งแช่มุมละครึ่งนาที แบบฉากนี้ควายโดนผูกเดินออกมาจากที่ผูกครึ่งนาทีฉากนี้ควายโดนดมหญ้าครึ่งนาที ฉากนี้ไม่มีอะไรนั่นมีแค่วิวดูบรรยากาศกับเสียงรถลมแรงๆ1นาทีครึ่ง คือกูตกใจวิธีการถ่ายทำแบบนี้มาก กูไม่สามารถพูดได้ด้วยว่านี่เป็นการถ่ายทำที่ดีหรือไม่ดี กูแค่ไม่เคยเห็นมาก่อนและคนรู้สึกแปลกใจมาก แล้วมันทำอย่างนี้ทั้งเรื่อง กูจะต้องนั่งดูมุมกล้องมุมกล้องหนึ่งประมาณครึ่งนาที มาทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้หนังเรื่องนี้แม่งนานมาก ยังไม่มีบทพูดเลย ยังไม่มีใจความสำคัญเลยมาเหมือนเราดูคลิปคลิปหนึ่งที่เขาลืมตัดต่อกลับมาที่หนังต่อซีนทั้งหมดผ่านไปตัวละครที่นั่งรถอยู่ออกมาแล้วพบว่ามีประมาณ3คนนั่นก็คือลุงบุญมี หลานลุงบุญมีแล้วก็พี่สะใภ้ลุงบุญมี พวกเราอยู่ที่บ้านของลุงบุญมีซึ่งเป็นฟาร์มผลไม้ ลุงบุญมีมีปัญหาเกี่ยวกับไตและกำลังจะตายในอีก 48 ชั่วโมง ในระหว่างนี้ก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับลูกจ้างที่เป็นภาษาถิ่นอีสาน ลูกจ้างเป็นคนลาวฟังรู้เรื่องเหมือนกัน ซึ่งทั้งเรื่องก็จะพูดภาษาอีสานหมดเลยนะ และกูไม่พูดอีสานกูฟังอีสานไม่ออกด้วยทำให้กูต้องดูซับเอา หลังจากนั้นลุงบุญมีก็ได้ไปล้างไตและก็มากินข้าว 3 คนตั้งแต่บทพูดเริ่มเรื่องยันถึงตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแนวเชิงบรรยากาศหมดเลย เวลาผมพูดถึงแนวบรรยากาศ คุณจินตนาการว่าบทพูดมันจะไม่ได้ดูเป็นภาพยนตร์ขนาดนั้น มันจะเหมือนกับเราดูวิดีโอแนว vlog ใน YouTube ใน TikTok อะไรอย่างนั้น แบบแก๊งวัยรุ่นตลกขำขันขึ้นไปสำรวจภูเขา ลักษณะการพูดเขาก็ต้องเป็นเพื่อนคุยกัน มันจะดูไม่ได้แข็ง มันจะได้ไปดูเป็นเส้นตรง ในเรื่องมันค่อนข้างรู้สึกเป็นธรรมชาติมากจนเหมือนรู้สึกว่าไม่มีบท แต่จริงๆแล้วเขามีบทอยู่แล้วแน่นอนฮะ คุณจะจินตนาการถึงบทพูดพวกไทยบ้านก็ได้ กลับไปที่ตัวหนังต่อ พวกเขา3คนกินกันสักพักหนึ่งอยู่ๆก็มีผีเพิ่ม opacity เข้ามาในฉาก มันจะจางๆและค่อยๆชัด ทั้ง3คนตกใจแต่เบามาก ผีที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยคือเมียของลุงบุญมีที่ตายไปนานมาแล้ว ลุงบุญมีก็เลยอ่ะเอาน้ำไปกิน ไม่รู้สิกูรู้สึกว่าผีไม่ค่อยคอแห้งเท่าไหร่นะสักพักอยู่ดีๆแม่งก็มีตัวอะไรไม่รู้ขึ้นบันไดมาตาแดงๆผมบอกเลยนะฉากนี้ทำผมกลัวมากผมรู้สึกเหมือนตอนที่ผมดู Insidious ไอ้หน้าแดงปรากฏตัวออกมากูค่อนข้างปรับอารมณ์ไม่ถูกกูไม่รู้ว่าหนังมันเป็นอารมณ์แนวไหนตั้งแต่แรกแล้วไงไอ้ตัวที่เราเห็นนะไม่ใช่ CGI ด้วยมันเป็นชุดจริงๆแต่มันไม่ใช่ชุดกากๆอ่ะมันออกจะน่ากลัวเลยมันทำดีจนรู้สึกว่าแม่งน่ากลัวไปหรือเปล่าวะและบรรยากาศรอบคือมันมืดๆและเขาใส่น้อยมันเลยดูแบบกลมกลืนไปหมดเลยแต่ความกลัวของกูหายไปหมดเลยหลังจากดูมันไปบอกว่ามึงเป็นไผ บุญทรงทำไมเสียงมึงน่ารักจังเลย เราได้รู้ว่านี่คือลูกของลุงบุญมีนะครับ เขาเป็นช่างภาพและเขาหายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่ตอนที่เมียของลุงบุญมีตายนะฮะ ซึ่งก่อนที่เขาจะหนีไปเนี่ยเขาได้ถ่ายรูปหนึ่ง และในรูปนั้นน่ะมีภาพลิงแปลกๆตัวใหญ่ๆคล้ายๆบิ๊กฟุต เขาสนใจเขาเลยออกตามหา และกลายเป็นว่าเขากลายเป็นผัวเมียไอ้ลิงตัวนั้น เข้าไปอยู่ในป่า ขนงอก ตาแดง และก็ลืมเรื่องต่างๆในโลกมนุษย์ ลุงบุญมีได้ยินงั้นก็ชวนมากินข้าว พูดคุยกันเล็กน้อย ย้อนความ ให้ดูอัลบั้มเก่าๆ คือผมสับสนมาก ผมไม่เคยเห็นหนังแบบนี้เลย คืออยู่ๆมีผีปรากฏตัวมาบอกว่านี่กูเมียมึง ลูกปรากฏตัวออกมาบอกพ่อผมเป็น furry มันเกิดอะไรขึ้น คือหนังนี่เกี่ยวกับอะไร อันนี้คือระลึกชาติแล้วเหรอ อันนี้คือระลึกชาติอยู่หรือเปล่า พร้อมทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดแม่งแช่แข็งอยู่มุมเดียว ทุกมุมกล้องแม่งครึ่งนาทีเหมือนเดิม เวลาต่อมาเขาตัดมาตอนเช้าในสวนของลุงบุญมี และนับตั้งแต่ตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอชาวสวนคุยกับลูกจ้าง โอ้ลูกจ้างคนนี้พูดภาษาฝรั่งเศสได้นะว่ายมาจากตอนที่ลาวแตก โอ้โห อันเลแทวเป็นเย เมทานอง คือประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่สูญหายหรือเปล่า นี่เราผ่านมาเกือบครึ่งเรื่องแล้วอ่ะ มันมีอะไรวะ และเรื่องเมื่อวานเนี่ยทุกคนแบบชิลมาก สบายใจมาก เหมือนวันเช้าวันจันทร์วันหนึ่ง และลุงบุญมีก็ไปนอนกระท่อมกลางสวนกับพี่สะใภ้แช่กล้องอีก1 นาที นั่งมองลุงบุญมีนอนหลังจากนั้นมันก็ตัดไปสถานที่แห่งหนึ่ง ดูเก่าๆหน่อยอยู่ในป่า มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังแบกเสลี่ยงที่มีผู้หญิงอยู่ข้างในน่าจะเป็นเจ้าหญิง มีผ้าปิดปากเซ็กซี่ เจ้าหญิงเห็นคนยกเสลี่ยงโอ้ยหน้าตาดีมากเลยขอจับของชัชหน่อย ให้เรารู้ว่าเอ้ยนี่เขาแอบแซบกันนะเสลี่ยงเดินทางไปถึงน้ำตก เจ้าหญิงก็เปิดหน้าออกมาแล้วพบว่าอุ้ยหน้าตะปุ่มตะป่ำมากเลย แล้วก็เถียงกับคนใช้หน้าตาดีว่าเอ้ยนี่เธอแอบมาแซบกับฉันได้เป็นเพราะว่าฉันเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมไม่ใช่เพราะว่าฉันหน้าตาดีสินะร้องไห้ตอนน้ำตกแล้วก็ร้องเพลงอย่างกับดิสนีย์อยู่ๆก็มีปลาดุกตัวหนึ่งว่ายมาแล้วพูดได้ด้วย เราแอบมองเธอมานานแล้วนะ เธอเศร้าอยู่เหรอมาคุยกับเราไหมเราแก้เหงาได้นะไอ้ใช่แม่งแก้เหงาจริงด้วยเจ้าหญิงแม่งเดินถอดเสื้อผ้าลงไปในน้ำแล้วปลาดุกแม่งก็ มุดจิ๋มมั้งหรือผสมพันธุ์กูก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาให้เราดูบนผิวน้ำว่าเจ้าหญิงโดนกระแทกไปกระเด้งไปกระเด้งมาและต่อไปให้ดูเลยนะว่าเอ้ยมีไข่ปลาดุกออกมาเพราะว่าเครื่องแต่งกายขององค์หญิงและหลังจากซีนนี้ทันทีเลยนะมันเป็นฉากที่พี่สะใภ้กำลังตีแมงเม่าอยู่ตรงหลอดไฟภาพยนตร์หลายๆเรื่องบางครั้งมันจะใช้สัญญาในการเล่าเรื่องเนาะสัญญาในที่นี้คือรูปแบบตัวแทนความหมายอย่างหนึ่งอารมณ์เหมือนกูได้ยินเสียงเห่าและคุณที่คิดถึงหมาและถ้าคุณเห็นภาพสามคนอยู่ด้วยกันก็อาจจะนึกถึงครอบครัวแต่ไอซีนปลาดุกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรและหลังจากไอซีนนี้การไปตีแมลงมันหมายความว่าอะไรมันหมายถึงว่าการลนหาที่ตายหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าใช่อ่ะมันมีอะไรบ่งบอกถึงแบบการลนหาที่ตายเหรอผมเชื่อว่ามันน่าจะตัดมาถึงปัจจุบันเฉยๆแค่กูรู้สึกคิดมากไปเองหลังจากนั้นก็เป็นฉากที่ลุงบุญมีได้เจอเมียตัวเองครั้งหนึ่งตรงที่นอนกอดกันลุงก็ถามเมียว่าถ้าเขาตายแล้วเขาจะไปไหนเมียก็เลยตอบว่าผีเนี่ยไม่มีสถานที่ให้ไปหรอกเขาผูกติดกับคนผมชอบบทตรงนี้นะหลังจากนั้นลุงบุญมีก็เลยบอกทุกคนว่าเขาจะเดินเข้าป่าชวนทุกคนเดินไปเข้าป่าแล้วก็เดินไปแบบไร้จุดหมายในระหว่างทางก็เจอลิงผีเต็มไปหมดเลยพวกเขาเดินไปถึงถ้ำแห่งหนึ่งก็ค่อยๆตัดไปดูบรรยากาศต่างๆในถ้ำมีปลา มีเถาวัลย์ซึ่งแต่ละซีนมันก็กินเวลาครึ่งนาทีเหมือนเดิมลุงบุญมีก็บอกว่าสักชาติหนึ่งในชีวิตของเขาเนี่ยเคยอยู่ในที่แห่งนี้และเขาก็พูดถึงว่าเมื่อคืนเขาฝันถึงอารยธรรมแห่งอนาคตในอนาคตจะมีตำรวจที่ส่องไฟฉายใส่คนที่มาจากอดีตและภาพความทรงจำของเขาจะฉายขึ้นมาตั้งแต่อดีตถึงอนาคตเมื่อถึงอนาคตปุ๊บตัวคนนั้นจะหายไปเลยในการบรรยายตรงนี้จะมีภาพประกอบเป็นลิงผีและก็คนกลุ่มหนึ่งที่ใส่ชุดทหารมีปืนบ้างหรือบางภาพไม่ได้ชุดทหารโดยรวมๆมันเหมือนกับเป็นแค่ภาพกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งทำกิจกรรมร่วมกันมากกว่าภายในซีนนี้ทั้งหมดเป็นภาพนิ่งนะครับแช่อยู่ประมาณ10วิแต่มันจะมีการใส่เอฟเฟกต์น้อยเข้าไปจนดูเหมือนภาพมันขยับจากฉากหนังทั้งหมดในเรื่องผมสงสัยฉากพวกนี้ที่สุดแหละผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่แปลกอะคือสิ่งที่เขาพูดมันกำลังพูดถึงโลกอนาคตแต่ภาพประกอบมันธรรมดามากไม่เหมือนมีโลกอนาคตอยู่ในนั้นด้วยซ้ำเลยหรือว่านั่นคือการตีความโลกอนาคตของผู้กำกับเองเหรอทำไมถึงใช้ภาพนิ่งและทำไมถึงมีการใส่ภาพที่ดูมีความปะติดปะต่อแต่ก็ไม่ได้เชื่อมโยงกันขนาดนั้นผมดูซีนนี้ถึง4ครั้งผมเข้าใจบทบรรยายแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงใช้ภาพประกอบนี้แต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการระลึกชาติของภาพยนตร์นะผมว่าในเวลาต่อมาลุงบุญมีก็ตายภายในถ้ำนั้นหลานก็บวชให้กลับมาดูทีวีกับพี่สะใภ้และพบว่ามีตัวเองกับพี่สะใภ้อีกคนหนึ่งกำลังนั่งดูทีวีอยู่เหมือนกันและเขาก็โดนพี่สะใภ้อีกคนหนึ่งชวนไปกินข้าวข้างนอกไปอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งมีเพลงดนตรีดังๆภาพก็ตัดไประหว่างหลานกับพี่สะใภ้อีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังนั่งดูทีวีและก็หลานกับพี่สะใภ้อีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งอยู่ร้านอาหารเพลงของร้านอาหารดังมากขึ้นจนกลายเป็นซาวด์แทร็กและหนังก็จบตรงนี้เครดิตขึ้นจนกระทั่งหนังจบเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าซีนสุดท้ายนี่หมายถึงอะไรคือพวกเขาตายแล้วเหรอหรือว่านี่คือการถอดจิตไปกินข้าวทำไมสบายจังหรือนี่คือการพูดถึงการระลึกชาติหรือมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับที่เกิดขึ้นมาในภาพยนตร์ทั้งหมดเลยที่แท้จริงแล้วเราแค่คิดมากไปเองหนังไม่ได้มีผลอะไรทั้งนั้นมันคืออาร์ตเหรอมันคือศิลปะอย่างนั้นเหรอผมไม่ค่อยเข้าใจคำจำกัดความของคำว่าอาร์ตหรือศิลปะเท่าไหร่ผมค่อนข้างใช้วิธีการตัดสินใจหรือการหาคำอธิบายผ่านเหตุผลหลายๆครั้งเวลาผมมองเข้าไปในศิลปะมาดูจับต้องไม่ได้เลยมาดูนามธรรมมันดูไม่ค่อยมีเหตุผลเลยแต่มันมีนักศิลปะคนหนึ่งเคยกล่าวไว้นะฮะว่างานศิลปะไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรกับมันผมก็อธิบายให้คุณฟังไม่ได้ถ้ามันไม่ได้สัมผัสอะไรถึงคุณมันก็แปลว่าผมล้มเหลวหลุยส์โจเซฟินบูชัวนะฮะเป็นการนิยามที่ผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ก็เป็นคำนิยามที่ชัดเจนที่สุดสำหรับการพูดถึงศิลปะแล้ว ศิลปะคือความรู้สึก เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถหาเหตุผลอะไรจากมันได้ เหมือนกับว่าผมมองสิ่งนี้แล้วผมมองว่า เอ้ย หน้าตามันเหมือนตูดเลย มันดูแปลกว่ะ หรือบางคนอาจจะบอกว่า โอ้คุณพระครับ ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับผมเป็นครั้งที่สองแล้ว ที่ผมรู้สึกอะไรแบบนี้มันช่างสุดยอดมากเลยครั้งแรกเกิดขึ้นจากตอนที่นกกาเหว่าร้องตอนตี 3กูนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างส่วนบุคคลมาก แต่ผมก็ยังไม่ชอบความรู้สึกที่ไม่เข้าใจตัวภาพยนตร์อยู่ดี แต่ผมก็พอเข้าใจได้ว่าเขาอยากให้รู้สึกเพียงแค่อารมณ์เท่านั้นนั่นแหละ หนังเรื่องนี้ทำให้ผมรู้จักคำว่าหนังอาร์ต หนังที่ผมไม่เข้าใจ การไม่มีที่มาที่ไป การใช้เพียงแต่อารมณ์ ในเวลาต่อมาผมก็ได้ดูหนังอาร์ตเพิ่มมากขึ้นเนาะ ซึ่งหนังที่อาร์ตที่สุดสำหรับผมตอนนี้ไม่ใช่ลุงบุญมีนะ แต่เป็น Lighthouse หนังที่วิลเลียมดีโฟเล่นกับโรเบิร์ตแพตติสันนะหนังมันรู้เรื่องนะ แต่กูกลัว มันมีฉากวิลเลียมดีโฟเดินสี่ขากับโรเบิร์ตแพตติสันเด้านางเงือกอะแบบ oh my god อะไรวะเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะชอบหนังประเภทนี้อยู่ดีนะ ผมยังชอบภาพยนตร์ที่มีเนื้อเรื่องที่ดี มีการเล่าเรื่องที่ดี สมเหตุสมผล แต่ถ้าใครชอบหนังอาร์ตก็ตามสบายครับผมลุงบุญมีระลึกชาติเป็นหนังที่อยู่ใน Netflix นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมออกคลิปไปเนี่ยน่าจะออกจาก Netflix เรียบร้อยแล้วก็โชคดีตามหากันเองแล้วกันฮะ ในกรณีที่เราไม่ได้เจอกันนะครับ อย่างน้อยในคลิปนี้เราได้เจอกันพูดคุยกันแล้วก็จากลากันนะครับ